อรุณสวัสดิ์เบิกเช้าค่ะทุกๆคน Roommate ของนี้นะคะ ชื่อว่าแองจี้มาจากเมืองไทยเหมือนกัน
แล้วเราก็อยู่ปีหนึ่งทั้งคู่ แล้วก็อันนี้อยู่ engineering อันนี้อยู่ business วันนี้มีสอบใช่ไหม
Business มีสอบและ presentation
นี่นะคะแต่งตัวเรียบร้อยมา เจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย วันนี้นี่ได้รับมอบหมายมาถ่าย vlog one day จาก atshm ห้องก็จะเป็น hallway ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือเราจะแชร์อยู่กับเพื่อนสี่คน แล้วก็ก็จะมีที่ติดบัตรที่เราจะต้องติดนะ แต่อันนี้เราเปิดไว้แล้ว อันนี้ก็คืออันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำที่เราแชร์กันสี่คนนะ ถือว่าอันนี้ถือว่าห้องที่ดีมากๆแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเปิดประตูไปก็จะเป็นห้องเรา room tour นะทุกคนนี่ก็จะเป็น sink แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นตู้เขาก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้เอ่มแต่ละคนแบบนี้ แล้วก็เป็นเตียง แล้วก็เป็นโต๊ะ แล้วก็เขามี mini fridge ให้ด้วย แล้วก็เป็นโต๊ะอ่านหนังสือ แล้วก็เป็นเอ่มตู้ข้างบนนะมองไปก็จะมีหน้าต่าง ตรงนี้เขาก็มี full length mirror ให้ด้วย แล้วก็ในห้องก็จะมีพัดลมเป็นของ ถ่าย vlog ด้วยเราก็จะพยายามตามหารุ่นพี่คนไทย ไม่รู้ว่าวันนี้จะตามหาได้กี่คน เพราะวันนี้ก็ก็ถือว่ายุ่งอยู่ แต่ว่าอยากจะตามรุ่นพี่คนไทยแล้วก็ลองถามบ้างว่าอยู่ U S T แล้วเป็นยังไงบ้าง เผื่อทุกคนอยากเห็นและเราเองก็อยากรู้ด้วย ก็เลยเดี๋ยวลองไปตาม เพราะว่ารุ่นพี่คนไทยก็ถือว่ามีไม่เยอะมาก แต่ว่าก็มีไปกินข้าวด้วยกันบ้าง หรือถ่ายถืออย่างนี้ไหมหรือถืออย่างนี้ ไม่รู้อะเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่อะ <laughs> ไม่รู้จะถ่ายอะไรเลยอะและนี่ก็จะเป็นวิวจากเอ่อ common room เขาก็จะมีเป็น balcony ให้แล้วนี่ วิวเป็นอย่างนี้เลย วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะทุกคน ก็จะมีไมโครเวฟสองอัน มี sink เติมน้ำเนาะถือว่าใหญ่นะทุกคน คือตอนกลางคืนจะแบบว่าเสียงดังมากเพราะว่าเหมือนเขาก็มาทำงานแล้วก็มาติวอะไรแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่คนเลยยังไม่ออกมาแต่ตอนนี้เราต้องรีบวิ่งแล้วค่ะฮัลโหล
ใช่
นี่นะเขาตีแบดกันแล้ว Oh my god.
Uh, you're what? I'm an apple.
I'm a, I'm a tomato. เหนื่อยมากทุกคน
Inside class must not use Skype at the start. Okay, so you look at that. Oh, I never used the cell before.
อันนี้นะเราอยู่กับเพื่อนนะ ให้เพื่อนแนะนำตัว
My name is Maggie and I'm the engineering student.
Oh, it's so embarrassing talking in front of the camera.
นี่เราก็สั่งอาหารผ่านตู้แล้วเราก็จะได้ใบเสร็จอย่างนี้มาแล้วเราก็เดินไปเอา นี่แล้วเราก็ต่อแถวรอเอาข้าว แถวยาวมากทุกคนดูแถว สุดนู่นนะ เรารอสุดนู่นเลย ทุกคนข้าว อันนี้ก็คือแบบมะเขือเทศบรอกโคลีแล้วก็ปลา อันนี้ก็คือของเพื่อน อันนี้เผ็ดมากทุกคน จะบอกว่าอันนี้คือเป็นเมนูที่อร่อยมาก ๆ แล้ว
Realizing that breaks are over.
นี่นะทุกคนวิวข้างนอก มองไปเป็นอย่างนี้ คือฟลอร์นี้มันแบบต้องเงียบมากๆ ไม่กล้าพูดอะไรมาก ก็ตอนนี้จะ whisper ละกันนะ คือที่ มีประมาณห้าชั้น แล้วก็แต่ละชั้นก็จะมีบางชั้นที่ใช้เสียงได้ แบบชั้นนี้ก็คือใช้เสียงไม่ได้ก็คือจะให้งดพูดก็คือจะให้พูดเบาลง แต่ก็มีที่นั่งที่สตาร์บัคมีที่ชอแล้วก็มีแบบ business building engineer common ก็มีที่ที่ไว้หลายที่มากๆ
University of Stress and Tension for a reason.
นี่เราอยู่กับเหยื่อรายแรก แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเคนครับ
เรียน U S T เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับมหาลัยที่ดี ก็ชอบที่
อืม
มันเรียนยากแล้วก็งานเยอะ แล้วก็วิวสวย
อันนี้รุ่นพี่ปีสองมาจาก prep เหมือนกัน
เรียน quantitative finance ครับ
อืม
ก็จะมีวิชา business ผสมกับ
อืม
engineering
อ่ะไปไป
เข้ามาคลายเครียดกันตรงนี้
เออเพราะเพราะว่าวิวสวยนะทุกคนวิวสวย
โดด
ไม่ไม่ไม่เพราะวิวสวย
ใช่ใช่ใช่
นี่เราอยู่กับอยู่กับเหยื่อคนที่สองคนที่สาม
ชื่ออัญญนอยู่ปีสามแล้วจะจบแล้ว
ชื่อใจอยู่ปีสอง หนูเรียนคณะ Computer Engineer ค่ะ
เรียน ไอ อี ดี
คืออะไรคะ
คือ Industrial Engineering and Decisions Analytics สนุกสนุกใครก็มาได้ที่สวยมากดูวิว
สวยมากโห
ดูวิวดูวิวดูฝั่งนู้น
ดูแต่ละคน ใช่ปะ
ผู้หญิงผู้ชายก็หล่อสวย
เอ เออนี่
มาที่นี่ได้
ขายตรงขายตรง
เออขายตรงอาหารก็อร่อยทุกอย่างดีหมด เนาะ
Roommate ดี ชีวิตมีความสุข
หอดี
Yes, very good place, very good place.
โอเค Our last time for the last quiz. I still remember the first time.
Last forever quiz. First time that we took it.
Last chance to redeem myself.
Redeem.
Don't know how to ask about.
Right? Roughly normal distribution, right?
แนะนำตัวละครนี่นะคะฟ้าอืมเราเรานั่งมาจากมหาลัยมากิน
เรารอมาหลายเดือน
เราเรารอมาหลายเดือนเราจะได้ออกมากินมันสักที
อิ่มมาก
อร่อยมาก As our reward for Friday ที่เราเรียนจบหนึ่งอาทิตย์
We're surviving one week of uni.
นี่สุดท้าย U S T เป็นยังไงบ้าง เด็ก engineer สองคนมาสุ่มตีมาคอสเพลย์
柴灣列車即將到達，請先讓車上乘客落車。前往柴灣的列車即將到。
เนี่ยจะทำอะไรนะ
ตอนนี้ก็คือกลับมาอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว คือจะบอกว่าไม่ได้ออกไปอย่างนี้ทุกอาทิตย์ เพราะว่าถ้านับก็ประมาณเดินทางประมาณ ห้าสิบ นาทีเข้าเมือง ก็ก็ถือว่าไกลอยู่ แต่ว่าก็บอกพี่ติดเลยเพราะว่าวันนี้มีเพิ่งมี quiz ไป แล้วก็ถ้าถามว่าที่นี่เครียดไหมก็ถือว่าเครียดอยู่ เพราะว่าทุกคนก็นั่งอยู่ในห้อง library เขาติวกันในระดับที่ไม่สามารถเทียบได้ ซึ่งถือว่าที่นี่ก็คือ U S T คือได้ชื่อเสียงเรื่อง stress and tension เลย ไม่รู้ว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็มี feedback อะไรหรืออยากให้ถ่ายอะไรเพิ่มก็ก็บอก Atshm มาได้แล้วอยากจะถ่ายให้นะ หรืออยากมีคอนเทนต์อะไรที่อยากเห็นอีกก็บอกกันมาได้ บ๊ายบาย